เอาไหมแม่ อืม สุดยอดเลยค่ะ
ผู้ใดมากกับมาได้ครับพี่น้องแกงสมแมวสวนเพิง
ของแท้ของแท้
อืมราชบุรี
คือสวยงาม
มาเลยครับ
เจ้าพี่ไก่ สุดยอดไหมจ๊ะ
อ่า ผู้ใดคือตาดีแท้นี่
<laughs> ของแท้จ้ะ นี่ครับพี่น้อง
เบิ่งดอกเห็ดโลดพี่น้อง
อืมหวานกรอบครับ เป็นหมูเลยครับ
เป็นแต่ดอกกำลังพอกิน งามค่ะ
ส่วนแบ่งส่วนแบ่ง
สุดยอดสุดยอด ไปเอาไปร่วมกันเบิ่งดิ
นะครับ
เออหมูเดียว
หมูไงเลยพี่น้อง
คนละ
ขอทาค่ะ
เอา เบิ้งค่ะพี่น้องสองดอก ของแท้ หวานกรอบเลยค่ะพี่น้อง อืมโอ้ดอกนี่พี่น้อง โอ้ขอโชว์หน่อยค่ะแม่ป๊าด สุดยอดค่ะเบิ้งค่ะ งามค่ะพี่น้อง ไปค่ะ
งาม
โอ้หมูนี่ไหม พี่ไก่ค่ะ สวยมาก มาหลายคนค่ะ อืมดอกสวยมาก สิได้เต้นเพลงหมูเด้งนี้เลยล่ะค่ะพี่น้อง
งามอยู่เลย
แก่บนแก่บน
หายากครับ
ว้า
อืมสวยมาก อ๋อ โอ้ดอกไงเลยค่ะพี่น้อง อืม
ดอกนี้ของฉันนะ
คันสิว่าขึ้นขาหนูก็เกินไปเนาะค่ะ
เอี่ยจองเลยเอาดอกนี่ มันไง
วางลงพื้นเลยค่ะแม่โอ้ยสวยๆค่ะ
งามๆเลยค่ะ ป๊า
โคตรสวยจ้า
ด ขาเป็นตาหญ้าทั้งหมดหน่อย โอ้
พอได้พอได้โอ้สวย
ป๊าด
สุดยอดโชว์สวยๆนะแม่อืม
ทางนี้ก็มีค่ะ
มันดอกข้างนี้ครับพี่น้อง สวยงาม
เลิศค่ะ เลิศมากค่ะ
อ๋อแม่อย่างนี้เด้ออย่าขาหักกันมาเด้อ โคตรสวยอืม
สุดยอดค่ะ
ยอด ยิบ นี่ค่ะ
งามเลย
โอ้นี่นะ พี่ใจค่ะ สวยมาก อะไรคน อืมดอกสวยมาก จะได้เต้นเพลงหมูเด้งดีนะครับพี่น้อง
งามอยู่เลย
แกบนแกบน
หายากครับ
อืม บาด
อืมสวยมาก อ๋อ